บียาเรอัลออกมาแจ้งครับว่าอาเล็กซ์ บาเอนาได้เข้าแจ้งความกับตำรวจถึงเรื่องที่โดน Federico Valverde ต่อยแล้วบียาเรอัลสโมสรจากลาลิกาสเปนเปิดเผยว่าอาเล็กซ์ บาเอนาปีกชาวสเปนของทีมได้เข้าแจ้งความกับตำรวจถึงกรณีที่โดน Federico Valverde มิดฟิลด์เรอัลมาดริดชกเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจบเกมลีกที่เรอัลมาดริดแพ้บียาเรอัลไป 2-3 คารังซานติโกเบอร์นาบิวในวันเสาร์ที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาโดยตอนแรกมีรายงานว่าสาเหตุเพราะบัลเบเด้โมโหที่อีกฝ่ายเคยล้อเลียนถึงเรื่องภรรยาเจ้าตัวต้องแท้งลูกในเกมต้นสังกัดทั้งคู่เจอกันเมื่อเดือนมกราที่ผ่านมาทั้งนี้ในเกมล่าสุดทั้งสองคนมีปากเสียงกันในระดับหนึ่งด้วยแถมบัลเบเด้ยังบอกกับบาเอน่าว่าจะไปรออีกฝ่ายหลังจบเกมซึ่งดาวเตะชาวอุรุกวัยตรงไปรอที่รถบัสบียาเรอัลจริงๆแล้วจากนั้นก็ต่อยคู่กรณีโดยเวลาต่อมาบาเอน่าชี้แจงว่าตนไม่เคยพูดอะไรแบบนั้นแม้แต่นิดเดียวก่อนที่ล่าสุดเขาจะไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อเอาผิดบัลเบเด้แถลงการของบียาเรอัลระบุว่าเมื่อคืนอเล็ก บาเอน่านักเตะของบียาเรอัลโดนทำร้ายร่างกายระหว่างที่เขากำลังเดินไปขึ้นรถบัสหลังจบเกมที่เจอเรอัลมาดริดที่สนามซานติโกเบอร์นาบิวหลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนักเตะจึงตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจ